โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาที่เกม Secret of Cleopatra เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน วันนี้นะคะเราจะมาซื้อ free spin กันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ เอาทุนมาที่ สามพัน บาทเท่านั้นนะ เกมตัวนี้นะซื้อขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทเองนะคะเพื่อน bet ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะ สูงสุดก็อยู่ที่ สองร้อย บาทเนาะ เดี๋ยวเรานะคะจะซื้อ free spin เท่าไหร่ดี อ่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทละกันนะคะ ขอลองซื้อเท่านี้ก่อนเนาะ เพื่อนไหนที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะ มาขอไปหมุนเอาอะตัวคูณเพิ่มนิดหนึ่งละกัน โอ้โห อีกนิดเดียวนี่ตกดำเลยนะ มาอีกรอบเดียวนะ โอ้โห เฉียดฉิว มา ได้มาแล้วนะคะ แล้วก็ได้ตัวคูณเพิ่มด้วยนะคะเพื่อน ที่เหลือก็มาดูกันว่ามันจะไหลให้เราหรือเปล่านะคะ เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ตัวแพงว่ะ ไม่เป็นไร ขอแค่แบบไหลยาวๆก็พอนะคะ มาคูณยี่สิบเอ็ดแล้วนะ โอ้โห ได้เท่าไหร่ ยี่สิบหกบาทคูณยี่สิบห้านะคะ ได้มาหกร้อยห้าสิบบาทเลย เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้มาหกร้อยห้าสิบเลยนะคะเพื่อน เราซื้อไปแค่เจ็ดร้อยห้าสิบ อีกไม่กี่บาทนี่ก็จะได้ทุนคืนแล้ว เฮ้ย ตัวแพงมา โอ้ย ไหลไหม ยี่สิบสี่บาทนะคะ คูณสามสิบเจ็ด ได้มาแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเลย โอ้โห ตองแปดมาเลยนะ ตอนนี้ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน ที่เหลือก็คือกำไรล้วนๆเลยนะคะ ปึ๊บ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะ ยังบวกมาเรื่อยๆนะเพื่อนนะ โอ้ย รอบสุดท้ายแล้ว ปึ๊บ มา ไหลไหม เออ มาดิ คูณห้าสิบเจ็ดแล้วนะ โอ้โห ได้เท่าไหร่เอง ได้มาห้าร้อยสิบสามบาทเลย ซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ได้มาสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทก็โอเคอยู่นะ มา ขอซื้ออีกสักรอบนะคะ เผื่อมันฟุกได้มากกว่านี้เนาะ ท่านเพื่อนนะเล่นแล้วได้กำไรแบบนี้นะ ก็แนะนำให้เลิกเล่นก่อนนะ ไปถอนเงินออกก่อนเนาะ วันหลังค่อยไปเล่นใหม่นะ ขอลุ้นเอาตัวคูณอีกเหมือนเดิม โอ้โห ตกดำนะ ซื้ออีก ซื้ออีก มา ลุ้นอีกนะ เพื่อนๆจะลุ้นหรือไม่ลุ้นก็ได้นะ แต่เราขอลุ้นเนาะ ขอเพิ่มตัวคูณนิดนึง อีกสองรอบ เปิด เออ ได้อยู่ น่าจะได้แล้วแหละ นะ โอ้โห ตรงกลางพอดีเลยนะคะ ซื้ออีกละกันมา รอบนี้ซื้อไป ซื้อเท่าไหร่ดี มา ซื้อพันห้าไปเลยนะคะ ไม่ได้ให้มันรู้ไป กำไรที่ได้มาเมื่อกี้นะคะ ไปกับการซื้อ free spin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อน โอ้โห อีกนิดเดียว มา รอบนี้ขอเถอะ อย่าตกนะ ปึ๊บ โอเค สวย อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะคะ มา เบ็ดยี่สิบบาทนะคะ ขอทุนคืนเถอะ ซื้อไปแบบสามรอบเลยนะเมื่อกี้
ของทางธุรกิจสีเทาต้องเด็กติดยาตรงมาเป็นเอเย่นเย็ดแม่แล้วโอนใหญ่ชักตายหัวใจจะวายคอออกซิเจนอาม่าหรือละมานองทีกาโอ้ยไม่สบายขอบีโทเก้ง
เออ มา สวย คูณยี่สิบเอ็ดแล้วนะ ตัวนี้ก็แพงอยู่นะ หกสิบคูณยี่สิบห้านะคะ ได้มา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลย เท่าทุนที่เราซื้อไปเมื่อกี้เลยเนาะ มายังไม่พอใจนะ หมดไปสองรอบอยู่นะ เมื่อกี้ซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบสองรอบเลยนะ ต้องได้มากกว่านี้นะคะ โอ้ย สามรอบสุดท้ายแล้ว เฮ้ย ตัวแพงมา โอ้โห ไม่ไหลว่ะ อีกรอบเดียว ยังไง เออ มา ขอไหลยาวๆหน่อยเถอะนะ
กูไม่มูแต่กูยังมีแรงก็หัวแดงแล้วก็ทำมือลวงเอามือไม่ควงอยู่ไงพริกแกงได้ได้ข้ามาได้ได้ท่าตั้งแทงเอาไงกันวะ
เออ
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วงมีหนัง
คูณห้าสิบเจ็ดแล้วนะเพื่อน ห้าสิบหกบาทคูณห้าสิบเจ็ดนะคะ ได้มา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทเลย โอเค รอบสุดท้ายละ เดี๋ยวเลิกเล่นเลยนะคะ มา มาอีก ห้าร้อยเจ็ดสิบนะคะเพื่อน โอ้โห คุ้มอยู่นะ ได้มาเท่าไหร่ หกพันห้าสิบแปด บาทนะคะ ก็เดี๋ยวจะเลิกเล่นแค่นี้เนาะ ได้มา แปดพันห้าร้อยแปดสิบ บาทแล้วนะคะ ก็ถ้าเพื่อนนะชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะ สำหรับวันนี้นะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย